เกษียณ ในช่วงโควิด ครูไม่มีงานเกษียณเหมือนที่คุณครูอื่นๆเคยได้รับ แต่นั้นไม่สำคัญเท่ากับว่า สิ่งที่คุณครูทำทุกคนเห็นความทุ่มเทที่ครูทำเพื่อโรงเรียนบ้านแปลงไผ่ ผมเห็นมาทั้งชีวิต ตั้งแต่ 2528 จนวันนี้ คุณครูได้ทำหน้าที่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ที่เป็นครูได้อย่างควรภาคภูมิใจ ทุกสิ่งที่คุณครูทำเป็นบุญคุณครู แล้วผมก็หวังให้บุญคุ้มครองปกป้องคุณครู คนดีๆอย่างคุณครู โพธิวรรณาป้ายแรกนะครับ ป้ายแรกที่ติดหน้าโพธิวรรณา คือชื่อไร่บุตรกตัญญู คนที่เขียนป้ายคือคุณครู ผมยังจำภาพนั่งมองคุณครูเขียนป้ายให้ผมตั้งแต่สมัยผมเป็น ยังไม่บวชเรียนนะคุณครูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอโอกาสเป็นตัวแทนลูกศิษย์ทุกคนของครูนะ ว่าขอบคุณทุกๆความเสียสละที่คุณครูให้กับโรงเรียนแห่งนี้ตั้งแต่ที่คุณครูมาบรรจุที่นี่จนกระทั่งถึงวาระนี้ที่เกษียณ ขอให้คุณครูเจริญในศีลในธรรมมีดวงตาเห็นธรรมของพระพุทธองค์นะคุณครูนะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครูของผมหน่อยครับ ขอบคุณครับ <laughs> ลำดับต่อไป